สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาอาศัยอยู่บ้านพี่น้อยนะคะ แล้วมีกับข้าวเยอะแยะเลยวันนี้อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เป็นความอร่อยค่ะ เดี๋ยวแอปเปิลจะให้ดู วันนี้เรามีไส้อั่วนะคะ จากร้านยำยำไทยนะคะ หวังว่าเขาจะอร่อยนะคะ และแอปเปิลออเดอร์ส้มตำปลาร้าของเรา ใครหิวๆนะคะ เพื่อนๆเชิญเลยค่ะ แล้วก็มากินด้วยกัน แล้วก็มีน้ำพริกกะปิ เอาพี่ก็มาดิ ไม่เห็นเป็นไร พี่มานั่งเร็ว แล้วมีข้าวเหนียวของเราค่ะ ข้าวเหนียว ดูคุณน้อยเขานึ่งแล้วก็ใส่ โอ้โห เตรียมพร้อมค่ะเนี่ย ถ้าคนที่อยากไปไหนนะคะ เขาใส่ถุงใส่ถุงไปได้เลยนะคะ แต่แอปเปิลอยากแบ่งปันให้ทุกคนได้ดู พี่มานั่งดิ
เอาเลยเต็มที่
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่เอา
ไม่ได้เห็นหน้าพี่นะ ไม่ได้เห็นหน้าพี่ พี่นั่งตรงโน้นนะ บอกพี่น้อยมาเข้ากล้องแต่เขาเขิน มาเร็วๆ กินไปด้วยถ่ายไปด้วยไม่เป็นไรมาเร็วๆ ไม่ต้องเข้ากล้องหรอก พี่นั่งไม่เห็นเห็นไหม
นี่ไงไม่เข้าได้ไงเห็นไหม
นุ่นไม่เห็นพี่นั่งตรงโน้น เห็นไหมอยู่มุมกล้องหนูแล้วไม่เห็นหรอก มีคนกลัวเข้ากล้อง แต่แอปเปิลไม่กลัวเห็นไหมคะเขานึ่งข้าวเหนียวร้อนๆมาให้เรากินวันนี้ เป็น Five Star Hotel นะคะ แอปเปิลมาเช็คอินที่นี่ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แล้ว Good Service น่าจะให้ทิปอีก 5 ปอนด์ด้วยค่ะ ไม่รู้เขาจะชาร์จเท่าไหร่นะคะ แต่ที่แน่ๆข้าวเหนียวของเราค่ะเพื่อนๆ
ชิมนะ
ชิมเลยชิมเลยเป็นยังไง ไส้อั่ว โอเคไหมเมื่อวานแอปเปิลไปตัดผมมานิดหน่อยค่ะ ให้มันเป็นทรง เป็นยังไงคะ คุณน้อยชิมไส้อั่วแล้วนะคะ นี่เป็นนักชิมของเราเขาคิดว่าน่าจะอร่อยหรือไม่เนี่ยแอปเปิลขอชิมนิดนึง คิดถึงบ้านเราค่ะเพื่อนๆ ไส้อั่วเนี้ยคิดถึงสมัยเด็กๆเป็นแม่นะคะ เขาจะทำให้ลูกๆเขากิน ไส้อั่วอันเดียวนะคะ ใส่เครื่องเยอะๆ เนื้อไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะเราไม่มีเงินซื้อเนื้อเยอะเท่าไหร่ แล้วก็เอาเครื่องใส่เยอะๆนี่นะคะ นี่เป็นไส้อั่วนะคะแอปเปิลให้ดู โอเคไหม เผ็ดมากใช่ไหม <laughs> คุณน้อยเขาเผ็ดมากค่ะ เดี๋ยวแอปเปิลชิมดู
ก็ได้
สายชอบเผ็ดนะคะ สุดยอดค่ะ เจ้านี้ เป็น original ของเขาจริงๆ แต่ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดระวังหน่อยนะคะ <laughs> แต่แอปเปิลชอบ มันเป็นอะไรสลายไขมันเรา นะคะเพื่อนๆสุดยอดค่ะ โอเคเลยค่ะไส้อั่ว เผ็ดสะใจ เอาส้มตำเราด้วย ชิมส้มตำเราด้วย เดี๋ยวเราจะให้คุณน้อยเป็นคนชิมส้มตำ เขาจะว่ายังไง
มันแห้งแล้วมันนาน
เขาใส่มะเขือเหลืองให้ด้วยนะวันนี้ วันนั้นเราซื้อวันอะไร Wednesday ใช่ไหมคราวที่แล้ว ที่หนูมากินข้าวบ้านพี่อ่ะ
วันนั้น
เขามีเซอร์ไพรส์เป็นตอนๆนะเยอะ น้ำหนักขึ้นอีกแล้วครับเพื่อนๆ
ใช่ได้
เขาใส่ลูกโดดด้วย
เหรอ
เป็นหนังหมูหรืออะไรข้างใน
ใช้ได้
สงสารเลยเห็นหน้าแล้วอะ <laughs> ถ้าคนไม่กินเผ็ดนี่ก็จะเผ็ดมากหน่อยนะคะ แต่แอปเปิลสู้ตาย ชิมก่อนคุณน้อยไม่ยอมชิมเราชิมก่อน เพื่อนๆส้มตำค่ะ ส้มตำฝีมือไม่ตกค่ะ ไปอยู่ที่ไหนต้องตามไปกินส้มตำเจ้าเนี่ย สุดยอดเลย ใส่มะเขือ
คือ
มะเขือขืนให้เราด้วยนะคะ มันกรอบกรอบมีรสมีชาติค่ะเพื่อนๆ มันก็อ๋องอยู่ ครับ สีเหลือง แล้วพริกมาทั้งสวนนะคะพริก ไม่ต้องห่วงค่ะ เจ้านี้ ย้ำไปว่าแซ่บๆเนี่ยเขาจัดให้ค่ะดูพริก เนาะออกมา
ใช่
นี่ค่ะความคิดถึงเมืองไทยของเรา มีเพื่อนได้กินอาหารไทย มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ก็หายคิดถึงบ้านไปนิดนึง กินแล้วก็เปิดวิดีโอบ้านดูไป จะได้หายคิดถึง รีบไปใส่วัคซีนกันนะคะเพื่อนๆที่เมืองไทย แอปเปิลจะได้กลับไปเยี่ยมสักที <laughs> มันหมายความว่า ความคิดถึงของเราจะได้ลดน้อยลง ถ้าแอปเปิลมีโอกาสได้ไปสิ้นปีนี้นะคะ ก็รอลุ้นกันอยู่ ถ้าโควิดซาก็เปิดประเทศ เราไม่ต้องกักตัว 14 วัน นั่นคือเรามีเวลาพอค่ะ แต่ถ้าไปแล้วโดนกัก แอปเปิลเสียเวลาทั้งไปและกลับ ก็คือตีไป1เดือน ถ้ามีโอกาสได้ไป holiday ใช่ไหมคะ ถ้าโดนกักตัว 14 วันก็คืออยู่แต่ในบ้านตัวเอง ไม่ได้ไปไหนก็คือเสียเวลา ก็เลยรออีกหน่อยนึงก่อนค่ะ รอให้เขาเปิดรับจริงๆแล้วเราจะได้ไปเลยไม่ต้องกักตัว รอลุ้นกันค่ะ ผักกรอบๆกินกับไส้อั่ว เข้ากัน เข้ากัน <laughs> เผ็ดมากเลยค่ะ
เผ็ดอยู่
เติมน้ำ
<coughs> เผ็ดอยู่เผ็ด
เพื่อนบอกเผ็ดมากค่ะ ไก่ กินไก่ไปเลย ดู ต้องจับให้ดูอันใหญ่ๆ ดู เขาขายนะคะ ไปซื้อได้ที่ร้านยำยำไทยค่ะ
เดี๋ยวมีลูกค้า
ใช่
โปรโมท
โปรโมทให้ไม่ต้องห่วง <laughs> อร่อยใช้ได้เลยค่ะ จัดจ้าน มันจะทำให้เราหายคิดถึงบ้านไป เพราะว่าเราได้กินหลายอย่างอยู่ที่นี่นะคะ บ้านเรา
เขาเพิ่งทำขายเหรอ
มีเมืองไทยเยอะแยะ
ไม่ใช่ไอ
เขาทำเองครับผม บ้านเราตอนนี้นะคะ มีหน่อไม้ มีอีฮวกนะคะ หรือว่าลูกอ๊อดนะคะ แล้วเห็นหลานโพสต์อะไรนะ ปิ้งเขียดแม่ไข่ <laughs> ภาษาบ้านแอปเปิลก็คือ ปิ้งเขียดแม่ไข่ กับบุกไข่เขียดแซ่บจัง <laughs> ไม่เป็นภาษาบ้านแอปเปิลนะคะ แล้วก็เขาเอาไข่มาแยกหมกต่างหากนะคะ โอ้โห เห็นแล้วน้ำลายยืดเลย แอปเปิลยังจำได้ว่าเคยกินอย่างนั้นค่ะ แล้วก็เขาช่วงนี้จะมีอาหารหลายอย่างเลย เพราะว่าฝนตกแล้วมีเห็ดด้วย นี่แหละค่ะ มันทำให้เราคิดถึงบ้านเพิ่มขึ้น <laughs> แอปเปิลเก็บเห็ดที่นี่ได้นะคะ ตอนเดือนกันยา สิงหาอะไรประมาณนี้เขาจะเริ่มออกแล้วแต่ถ้าได้มีโอกาสไปเก็บเห็ดที่เมืองไทยจะดีมากเลย <laughs> ยังไงก็ไม่เหมือนบ้านเราค่ะ เพราะว่า แก้ขัดกันได้อยู่ แต่ถ้าจะให้เหมือนก็คือที่บ้านเรานั่นเอง ตอนนี้เพราะว่าทุกคนเปิดคลิปมาก็หาเห็ดหาเห็ดเราทำให้เราลุ้นไปด้วย เราอยากได้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าการหาเห็ดอยู่ที่นี่ก็ต้องรอเวลาเหมือนกันนะคะ ไม่ได้มีตลอดค่ะ โอเคเพื่อนๆ กินให้ดูนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครหิวนะคะ ข้าวเหนียวไส้อั่วของเรา <laughs> เพื่อนๆรีบไปหาทานเลยนะคะ เพราะว่ามันอร่อยเหมือนกันค่ะ เป็นอาหารกลางวันของเราวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆที่มาชม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอปเปิลนะคะ เพื่อวันหน้ามีคลิปอะไรใหม่ๆหรือน่าสนใจหรือตื่นเต้นเราค่อยมาเอาให้ดูกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ